ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางชุด สาม ตัวรัฐบาลไทยงวดนี้ สอง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจาะ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด เก้า และ แปด หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ